35 ยังแจ๋วลิเดียคุณแม่สาย strong โชว์ลีลาเซิร์ฟบอร์ดอวดหุ่นแซ่บเวอร์ หลบหน่อยแม่จะเดิน กาลเวลาไม่สามารถทำลายความสวยความแซ่บของเธอได้เลย สำหรับตัวแม่จะแคร์เพื่อลิเดียศรัณย์รัชต์ตำนานนักร้อง R&B คุณแม่ลูกสามที่ผ่านมา 35 กะรัตยังสวยใสกำลังปิ๊ง หุ่นเซ็กซี่เกินต้านเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน ล่าสุดหันมาเป็นสาวสายกีฬา sport girl takeคอร์สลงเล่นกีฬาทางน้ำสุดฮิตอย่างเซิร์ฟบอร์ดน้ำ สาวลิเดียมุ่งมั่นตั้งใจสุดๆ นอกจากท่าพร้อมลีลาได้แล้วนั้น ชุดก็ต้องพร้อมด้วยเช่นกัน สาวลิเดียมาในลุคสาว strong เลือกใส่ชุดว่ายน้ำ Angel b l a c แบรนด์ไทยที่ดังระดับโลก ออกแบบโดยตัวแม่แฟชั่นนิสต้าเจ้าของแบรนด์คนเก่ง คุณแองจี้แองเจลิสบาเล็กที่โดดเด่นทั้งสายแฟร์และสายสปอร์ต ส่งผลให้ลุคนี้คะแนนความสวยยืนหนึ่ง ออกมา fierce สับหุ่นดีแซ่บเวอร์สุดๆ ยกให้เป็นคุณแม่ลูกสามที่แซ่บที่สุดในสยามประเทศไปเลยจ้า